ให้เดือยทองนะโยม แต่เรามาแล้วมาสร้างโยมทำบุญให้อธิษฐาน ทำทานให้ปรารถนา
ป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์
นี้ นะ ลงโฆษณาเฟซบุ๊กติ๊กต็อกอินสตาแกรมให้หลวงพ่อด้วย
ประตูและประตูปานสวรรค์ประตูบุญเริ่มต้น นะครับของพุทธเจ้าข้าพระสู่ในสถานที่ทำบุญ
นะพูดถึงการทำเก้าคอไก่ชอกระเชยแปดสองแปดเจ็ด
รับของขวัญรางวัลไปด้วยเนาะ รับของขวัญรางวัลไปด้วย
ได้ยินเสียงแล้วขยับรถให้พระ
จากรับของขวัญได้เลยจ้ะไปแกะด้านในเลยนะครับ ประมาณด้านในเลยนะครับ
ถ่ายให้ชัดๆเลย
เอาต่อยอดจับสายมงคลกันนะครับจับสายมงคลเป็นทางปฏิรับของขวัญ
สามทอพเท่ากอไก่
มาด้านนี้เลยจ้ะครับสาธุโมทนาบุญด้วยนะครับที่ดี
เก้า สองศูนย์สาม นอหนูสามศูนย์แปดหนึ่ง
ใจบุญนะครับศรัทธาบารมี นะครับโมทนาบุญสายยานบารมีแก่บรรดาท่านสาธุชนที่ได้
ขยับรถให้พระอาจารย์ด้วยจ้าสาธุ
ได้อะไรครับ
ปรารถนามีโอกาสก็เรียนเชิญเลยนะครับ
อ้าว มีอีกคันโยม
อาจารย์ยอดบารมีจากพิสามาอีกหนึ่งร้อยใบแดง
เจ้าของ
เบอร์หนึ่ง
อุ้ยน่าชื่นใจ
รถโตโยต้าวี
เบอร์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์
นะครับคุณแดงแรงฤทธิ์ศรีอำนาจ
โก้ทะเบียนขอ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์
บารมีด้วย
ถุงขอชิง
ศูนย์ก็
รับมงคลของขวัญด้านนี้
ถ้ารวมกันก็เป็นสิบ
สี่หกสาม
เลยจ้ะ
นะครับ
นะครับมีโอกาสก็โมทนาบุญกันไปสักหน่อย
ห้า ขอถุงขอชิง
ฟุกฟุก
นะครับเรียนเชิญ
สี่หก
มันกลายเป็นเบอร์พรรค
นะครับต่อยอด
สามห้า
ไปเลยเนี่ย
อธิษฐานเลยนะครับ
ได้ยินแล้วขยับรถให้พระอาจารย์ด้วยจ้ะ
อธิษฐานรับของขวัญด้านนี้จ้ะ นะครับรวมโมทนาบุญและลอย
เบอร์
โยม
ไปแล้ว
สิบมา
จ้ะ
สบายเลยเนาะ
โยมที่จอดรถอยู่รอบๆบริเวณอุโบสถนะโยมเนาะได้ยินเห็นข้างในที่
นะครับแกะด้านนี้เลยสามารถที่จะไปแกะได้เลย แกะได้เลยที่ ที่ สบายเลยนะครับเรียนเชิญ
ทะเบียนก็ดีแต่ตอนนี้หลวงพ่อจะ มีแม็ก บอใบไม้ต่อเต่าแปดสี่สองศูนย์ บอใบไม้ต่อเต่าญาติโยมนะ
ขออนุโมทนาด้วย
ใช้พื้นที่ นะ ถ้าโยมจอดไว้ช่วยไปขยับให้พระอาจารย์ด้วย นะถ้าใครไม่ไปขยับให้หลวงพ่อโยมเนาะทางวัดนะจะยึดเป็นสมบัติสงฆ์นะทันทีให้เวลาสิบโดยส่วน ที่จอดอยู่ด้านในตอนนี้โยมได้ยินเสียงพระอาจารย์แล้วนะขยับรถให้พระอาจารย์ด้วย พระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคุณโยม
นะครับตั้งใจก็ขอ
งานประจำปีวัดดอนใหญ่เจ็ดถึงสิบเอ็ดมกรา
เรียนเชิญนะครับพี่น้องมีโอกาสมาแล้วก็โมทนาบุญในสายงานบารมีศรัทธาที่ได้ปรารถนาก็ขออนุโมทนาบุญ
นะช่วงเช้านี่โยมนะคนจะยังไม่เยอะยังสามารถที่จะจอด นำรถมาจอดด้านในได้
ต่อบุญต่อกุศลท่านใดที่จะร่วมต่อยอดเรียนเชิญจาก
นะ แต่ตอนเย็นตั้งแต่ห้าโมงขึ้นไปโยม
นะครับต่อยอดได้แล้วรับของขวัญด้านนี้เลย นะครับพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์นี่หลักในพระป่าต้นเริ่มต้น
รถเก๋ง รถกระบะ นะห้ามเข้ามาจอดเพราะว่าอะไรฟ้าอะไรดอกไม้ธูปเทียนทอง
ของพระพุทธศาสนา มาโมทนามั่งมีสีสุข เรียนเชิญจาก นะครับร่วมต่อยอดพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์บุญสายยานบารมี
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
นะครับศรัทธาบารมีนะครับ
งาน ประจำปีวัดดอนใหญ่ เจ็ดถึงสิบเอ็ดมก
เอามาพี่น้องจงโกดน้ำ
รา
ชุดสังฆทาน กับของที่เป็นบริวา
เดินทางมาก็เรียนเชิญ
วหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะ
นะ เอาอีกเออ ไปอย่าเขย่าอย่าเขย่านะค่อยๆถือไปเดี๋ยวมาม่าปลากระป๋องน้ำค่อยๆถือมาก็มีโทรศัพท์สักวันเลยนะครับยินดีต้อนรับบรรดาพระเป็นมงคลให้เป็นทานบารมีศรัทธาที่ได้บังเกิดแก่ทุกท่าน
คือวันนี้ในในฐานะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเคยเดินทางมาผ่านปทุมธานีหลายรอบแล้วก็เผอิญว่าทราบว่ามีงานประจำปีที่วัดดอนใหญ่ที่ลำลูกกาเอ่อคลองแปดจังหวัดปทุมธานีก็ตั้งใจที่จะมาขอพร ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ มาหลวงพ่อดำแล้วก็มีพระหลายองค์มากเลยที่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเป็นพระมามีประมาณสี่ร้อยปีด้วยกัน ซึ่งในมุมผมผมมองว่า มันเป็นวัฒนธรรมไทยซึ่งซึ่งเราก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกจังหวัด จังหวัดเพื่อเป็นสิริมงคล กับพรรคทางเลือกใหม่แล้วก็ตัวผมแล้วก็ครอบครัวครับผม แล้วก็ก็อธิษฐาน เหมือนคนทั่วๆไปที่อธิษฐานกันก็หนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัว สุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินนู่นนี่นั่นไปและสิ่งสำคัญคือ ตั้งใจอยากให้ประชาชนรักพรรคทางเลือกใหม่เยอะๆ แล้วก็เลือกพรรคทางเลือกใหม่เบอร์สิบเยอะๆเพราะเราตั้งใจที่จะทำงานให้กับ ประชาชน ภาพรวมในปีหกเก้าให้อย่างเต็มที่ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าพรรคทางเลือกใหม่เนี่ย ก็พี่น้องประชาชนก็รู้จักผมอยู่แล้วนะครับว่าเคยเห็น บทบาทฝีมือผมในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะฝ่ายค้านอยู่แล้วเพียงแต่ว่าครั้งนี้ ผมมีนโยบายหลายนโยบายด้วยกันแล้วก็ตั้งใจที่จะเป็นฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ตั้งใจที่จะถ้าประชาชนเลือกเยอะๆนะครับ แต่ด้วยจำนวนผู้สมัครเองทั้งจำนวนสสจำนวนผู้สมัครสสเขตเนี่ย เราก็หวัง ไกลๆไว้นะครับไม่ถึงขนาดเป็นนายกก็ขอเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะว่าเราตั้งใจมาดูแลสวัสดิการพี่น้องทหารผ่านศึกพรบเงินพดุงเกียรติ หกแสนเจ็ดหมื่น นายเพื่อตอบแทนพระคุณพวกเขา ที่เขาดูแลประเทศไทยมาโดยตลอดเราก็จะมาดูแลพวกเขายามที่เขาอายุมากแล้วนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราตั้งใจที่จะ มาดูแลกระทรวงกลาโหมเพราะว่าเรามองว่าเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญประมาณ สี่ห้า ข้อนี้ถือว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว นี่คือสิ่งที่พรรคทางเลือกใหม่อยากได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้าล้านครัวเรือนขอแค่ครัวเรือนละคะแนน ถ้าครัวเรือนละคะแนนเนี่ยถ้าหนึ่งล้านคะแนนเนี่ยไอ้สิบล้านคะแนนเราก็ได้สสยี่สิบกว่าคนแล้ว แต่เราส่งสสบัญชีรายชื่อไม่เยอะยี่สิบคนอาจจะได้ทั้งหมดเรายังมีสสเขตอีก เรามั่นใจว่าแม้เราจะมีโอกาสได้ชิงนายกถ้าเรา ไม่ได้เป็นนายกเราก็เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วเราคิดว่าภายใน สองสาม ปี ถ้าผมได้คุมกระทรวงนี้ กองทัพจะจากลำดับ ยี่สิบห้า ของโลก จะกลายเป็นลำดับที่ เก้า หรือที่ สิบ ของโลก จะเป็นกองทัพที่เข้มแข็ง นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจไว้